โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันอีกเช่นเคยนั่นเองนะทุกคนก็สำหรับวันนี้ผมเราก็มีโค้ดฟรีมาแจกทุกคนกันอีกเช่นเคยนะผมแล้วเรามาอยู่กันที่หน้าเว็บ VIP Store Shop กันนั่นเองนะครับทุกคนก็สำหรับลิ้งค์เข้าเว็บก็จะแปะไว้ให้อยู่ที่คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะทุกคนก็กดที่ลิงก์นะผมมาที่หน้าเว็บ VIP ได้เลยนะครับทุกคนตามผมมาที่หน้าเว็บเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปแจกโค้ดฟรีกันเลยนะครับทุกคนกายทุกคนตามผมไปที่เติมโค้ดนะครับ ไปนะครับผมก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะผมก็จะมีช่องกรอกรหัสโค้ดอยู่ตรงด้านล่างนี้นะครับ ทุกคนก็สำหรับตรงนี้ทุกคนกรอกรหัสโค้ดตามผมนะครับ ทุกคนใครที่เข้ามาดูใหม่ก็สามารถกรอกตามได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นะครับผมเป็นโค้ดนี้เลยนะครับทุกคนก็เอาไปกรอกตามกันได้เลยนะครับผมเป็นโค้ด VIP DT UHJ8 นะครับผมกรอกตามนี้เลยนะครับผมเสร็จแล้วให้ทุกคนกดตรวจสอบตรงด้านล่างนี้ไปนะครับ นี่นะผมก็จะแลกโค้ดสำเร็จแบบนี้นะผมเสร็จแล้วให้ทุกคนเข้าไปดูที่บัญชีของตัวเองนะครับทุกคน นี่นะครับผมให้ดูตรงห้อยโครงเหนือนั่นเองนะครับทุกคนก็จะอยู่ตรงด้านล่างนี้เลยนะครับผมได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้นั่นเองนะครับทุกคนก็อย่าลืมเอาไปกรอกกันด้วยนั่นเองครับผมส่วนใครที่ใส่ไม่ทันก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าอีกเช่นเคยนะครับทุกคน โอเคนะผมก็สำหรับรหัสโค้ดฟรีวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผมใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาแจกกันอีกคลิปหน้านะครับทุกคนสำหรับ โค้ดฟรีนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับ